ด้วยช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวค่ะ
ใหม่ อาคารพาณิชย์สไตล์หรูกลางใจเมืองโคราช ราคา หกจุดเก้าเก้า ล้านบาท ลดสูงสุด หนึ่ง ล้านบาท เหลือ ห้าจุดเก้าเก้า ล้านบาท จองด่วนจำนวนจำกัด ทำเลทองบนถนนสุระสอง สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด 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 เจ็ด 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 หก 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 หรือ ศูนย์ แปด ห้า สาม สอง สาม เก้า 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 เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ผมใช้ชีวิตหนักทุกวัน ช่วงกลางวันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นฟังดีๆนะครับ การลีก ร้อนในเจ็บคอ ผมใช้ยา งูอึ้งโกยตักเพียง แก้ร้อนในเจ็บคอ ด้วยยางูอึ้งโกยตักเพียง ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
ผมมีปัญหาเรื่องการปัสสาวะนะฮะ มันไม่สุดยิ่งตอนนอนเนี่ยปัสสาวะราดที่นอนอย่างเงี้ยนะฮะทำให้เรากังวลแล้วก็นอนไม่หลับ หลังจากที่ผมได้ทาน เอ็ม แม็กซ์ ปัสสาวะได้สุด ยิ่งเวลาตอนนอนเนี่ยทำให้ผมนอนหลับลึกมาก ไม่ต้องตื่นขึ้นมาปัสสาวะบ่อยๆ
จากที่ทานไปได้ สองถึงสาม กล่อง อาการที่ผมเป็นเนี่ยฉี่ขัดเบาฉี่บ่อยฉี่รดที่นอน อันเนี้ยมันหายไปหมดเลย
ใช้ไปได้สักระยะหนึ่งเท่านั้นเองนะครับอาการต่างๆที่ผมเคยเป็นมาก่อนมันเริ่มดีขึ้นนะครับอาการปัสสาวะเล็ดก็น้อยลงตอนนี้สุขภาพของผมดีมากเลยครับ
ได้ดูโฆษณา มันตรงกับปัญหาของพี่เขาพอดี ก็เลยซื้อมาลองให้ทานดู
ก็ทานไปสักระยะหนึ่งครับการเข้าห้องน้ำปัสสาวะก็ลดน้อยลงต้องขอบคุณธรรมยาครับที่หาสิ่งดีมาให้ครับผม
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็ม แม็กซ์ ปกติราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ซื้อ สอง กล่องแถมฟรีทันทีอีก หนึ่ง กล่องมูลค่า สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ราคาลดพิเศษเหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 หรือซื้อผ่านไลน์ได้ที่ แอท แฮปปี้ อันเดอร์สกอร์ ช้อปปิ้ง
เนื่องในโอกาสครบรอบ แปดสิบ ปีของบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน เครือสหพัฒน์นำโดยนายบุญยสิทธิ์โชควัฒนา ประธานเครือสหพัฒน์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเครือสหพัฒน์และแขกผู้มีเกียรติได้จัดพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาให้กับวัดต่างๆใช้ในพิธีการวันสำคัญของทางวัดสืบทอดพระพุทธศาสนาเป็นพุทธานุสติแก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายณโรงหล่อพระบุญชูปฏิมาภรณ์พุทธมณฑลสายสอง โดยองค์พระพุทธรูปที่ได้จัดสร้างในครั้งนี้เป็นองค์พระพุทธรูปปางนาคปรกขนาดหน้าตัก ยี่สิบแปด นิ้วจำนวน ห้า องค์ พระพุทธรูปปางนาคปรกขนาดหน้าตัก แปด นิ้วจำนวน ยี่สิบแปด องค์ พระพุทธรูปปางประธานพรขนาดหน้าตัก แปด นิ้วจำนวน ยี่สิบแปด องค์ พระนาคปรกลอยองค์เนื้อทองคำจำนวน ยี่สิบแปด องค์ และพระนาคปรกลอยองค์เนื้อสัตตะโลหะจำนวน สองพันแปดร้อยยี่สิบแปด องค์ เราเข้าใจทุกปัญหาสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญนะคะ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ช็อปได้ทุกวัน ครบเพื่อทุกคน
กลับมาช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมคะประเด็นหุ้นสื่อ